วันนี้ 5 โมงเช้าพอดีครับ 5 โมง 6 นาที ออกมาเล่นหนองกวากครับหมายที่เคยได้ปลา วันนี้ผมเข้ามาเล่น สายครับเพราะว่า ดินเข้ามาส่งแล้วครับแต่มันมายังไม่ครบแล้วมันมาตอนบ่ายครับ มันมีเวลาขี้เกียจรอก็เลยออกมาเล่นสักหน่อย ไปดูกันครับว่า จะมีแต้มไหม บ่ายโมงโอ้อะไรเนี่ย โอ้เกือบ โอ้ อะไร ทำไมทำอย่างนี้ โอ้ระบบ มือไปโดนระบบไป สกิปปิ้งครับ เพราะว่าตัวนี้มันมีระบบตัวนี้ เนี่ย เขาเรียกอะไรวะเวลาตีแล้วกดนะครับ ตอนแรกก็จะไม่เอานะแต่ว่า ราคาใกล้ๆกันก็เอาตัวที่มันมีแบบนี้ดีกว่าเผื่อได้เล่นสักกัน เกือบ ไม่รู้เกือบลืมว่ามีระบบนี้ คือไปกดตอนไหนก็ไม่รู้ เกือบคันหัก <laughs> แถวนี้ไม่รู้มีปลาหรือเปล่าเพราะว่าน้ำมันใสแล้ว ตื้นเลยครับ ปลาตามครับ ไม่รู้ปลาอะไรตาม น่าจะปลา ช่อนเล็กเอ้ามีปลาเฉยเลยตอนนี้ กัดไม่โดนอีกต่างหาก ปลาอะไรวะ มีปลาเฉย แต่กัด ตามกัดไม่โดน กัดที่ขาแค่ มาดู ไปไหนแล้ว กัดครับเมื่อกี้ ไม่รู้กัดยังไงกัด เหยื่อ เอาใหม่ ปลากัดเมื่อกี้ ลึกไปข้างหน้า <coughs> ปรับกิ๊กให้มัน น้อยเกินไปครับบางทีก็ไม่ดี ถ้าเราตีโด่งๆถ้าเหยื่อหนักก็ไปไกลครับแต่ถ้าเรา เล่นเหยื่อเบา เราต้องรู้จังหวะในการส่งเหยื่อด้วยครับ ปรับกลับมาคลิกนึงก็ตีสบายๆครับ แต่ถ้าเรา เน้นอยากจะให้มันไกลๆแต่ว่า โยนสุดท่านี่ก็ไม่ได้ครับบางที ลอกดีก็จริงแต่บางทีเราก็ต้องเข้าใจนะครับ เล่นเหยื่อหนักเยอะก็ ไม่ใช่ว่า ตีออกเหมือนกันทุกตัว จะดูตัวนี้ แน่นอน นะครับ โอ้ยไม่ใช่ชะโดครับ <laughs> กัดโชว์แต่เป็นช่อนเล็ก เล็กเกิน โอ้ <laughs> กัดเบ็ด2 โอเลย กัดจับเมื่อกี้ผมก็ตีใส่ แต่ ก็เล็กโคตรครับ เอาไปปล่อยสระล้างบ้านครับ หนองกวักเราก็ไม่เคยพานะฟาวนะครับมา วันนี้ก็ยังไม่ฟาว เนี่ย ไม่ใหญ่ครับเบ็ด2 โอยังกัดได้เลยรุ่นนี้ ไซส์ กระด้ามขาเล็กๆนะครับ อะไรเนี่ย เนี่ยครับใบหลิวแบบนี้เรียกปลาดีนะครับ เนี่ย ถ้าใครทำก็ทำได้นะช้อนสแตนเลสที่เรากินข้าวนี่นะครับ ช้อนส้อมนี่แหละเอามาตัด ตีสักหน่อยให้แปรๆแล้วก็ดัดนะครับ แบบนี้เลย นี่เบ็ด2 โอนะครับดูตัวปลากับตัวกบนะครับเท่ากันเลย กบ เล็กกว่านิดหรือเปล่าเล็กกว่าหัวปลานี่ มาเล่นก็ยังได้อยู่นะครับนอกจากถึงจะ ไม่ใช่ตัวใหญ่แต่เราก็มีแต้มนะ เยอะเยอะเยอะ ขี่รถเข้ามาก็กัดแล้วครับหนึ่ง มีกัดก่อนก็น่าเป็นตัวนี้แหละมั้ง กัดเล่นเหมือนจะกัดเล่นอยู่ที่เราตีครั้งแรกนะครับ เกือบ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  โอเคครับเจอแค่ตัวเดียว จะเป็นเบ็ด2โลเหมือนเดิม เดี๋ยวไปดูตรงจุดโลตัวที่เคยได้ปลาตัว1 โล ไม่รู้ว่าจะมีปลาเข้ามาอยู่ไหม ดูที่ตรงนั้น อะไรที่ใส่ ตัวเท่าขี้หมาทำใช่ปลาช่อนก็เล็กเกิน อย่าพันนะอย่าพันนะ หน้าเบ็ดครับหน้าเบ็ด ฟังไหมไม่ฟัง โอเค ตัวเดียวครับหมายจุดแรก จะเข้าไปครึ่งชั่วโมงป่ะ โอ้45 นาที เอาเก็บไปครับ เอาไปปล่อยสระหลังบ้านครับ เราไปดูอีกที่หนึ่งตรงที่เคยได้ตัว1 โล 1 ขีด1 โล 2 ขีด แล้วที่ได้8 ขีดนะ ตรงนั้นมันจะเป็นปลาใหญ่น่าจะมีเป็นเขาเรียกอะไร ถ้าปลาคอกเดียวกันมันต้องไซส์เดียวกันมันต้องมีตัวนี้ เอาไปปล่อยสระหลังบ้านครับให้มันโต ไปเลี้ยง ชุบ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  ไว้ในนี้เขาคงไม่ตาย โอเคโอ้โห เชือกนี้ขาดเลย ร้อน